สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ยายน้อยมาเด็กเลยจ้ะ ตอนนี้นะ เวลานี่ 2 ทุ่ม 21 นาทีพี่น้อง กินตำคือเก่าละจ้ะ แต่มื้อนี้ตำกุ้ง กุ้งสุกเด้อพี่น้อง มันเป็นกุ้งสุก เพราะว่ามันกินดิบหลายมื้อแล้วเนาะ มันกินแต่ดิบแต่แล้วก็มีหนวดหมึกนำจ้ะ เจ้าสิกินได้ซ้ำใดดอกพี่น้อง มันเป็นอันอื่นอันเออ เราเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วไหมจ้ะ ผักก็นี่พี่น้อง มันมีผัก ผักอมถั่วพู ต้นหอม ผักชี ผักชีสองต้นจ้ะ มื้อนี้กล้องนี่นะคือเป็นหน้าดำๆ <laughs> หน้าดำอยู่แล้ว <laughs> สะตอก็มีจ้ะ บักหุ่งก็หยาบพี่น้อง สะตอก็เหม็น ต้นหอมก็เหม็น ชะอมก็เหม็น <laughs> หงับ น้ำพริกเปลือกบักกอกพี่น้อง ฝาด ฝาดหวานๆ กินหยังเนาะ ปากนิดหน่อยสิเซาเหม็น ใส่แมสปิดปากไว้ก็สิเหม็นอยู่ผู้เดียวนะพี่น้อง ต้องใส่ ของทะเลเอาใส่หลาย เอาใส่หลายงามๆ ยายน้อยก็อยากอยู่แต่บ่กล้ากินหลาย <laughs> บ่กล้ากินหลายก็กินอยู่ซุมื้อโลด มันหยาบพี่น้อง จ๊ะเอ๋ ลายกมือใส่ยายบอก ร้านหน่อย สวัสดีครับนะลูกแป๊บนึงนะ
ไปไหนดีครับเหรอไปเดินไปเดินไปเองนะ เดินไปเองนะ มาให้ขนม หยุดหยุดหยุด
โอ้ย นี่หน่อยก็เฮ็ดตอนกิโลอะไรพี่หน่อย
เออ
เฮ็ดเองจ้ะ
ไป ไป ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยบักฮุ่งหยาบพี่น้องเลยเคยเห็นบ่
อะไรอะลูก
บักฮุ่งบ่กรอบ หัวบ่ได้สากอ่ะ มาเลยลูกแล้วโอ้โห หลานหน่อยคุยน้ำจ้ะ มาลูกมาครับครับลูกครับ มาแป๊บนึงนะ แต่ข้าวพี่น้อง มื
แตกแล้ว
อยายแสบระวังบาดปาก สวัสดีครับกันลูกสวัสดีครับ4 เดือน 5 เดือนพี่น้อง เอาออกมันจะบาดปากน้องไม่หวัดดีครับเลยหนูอ่ะ
ปล่อย
ระวัง
ปล่อย
มันจะบาดปากมัน อย่าแย่งงั้นบาดมือนะ
เออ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 
ไปเดี๋ยวน้ำส้มตำกระเด็นใส่หนูลูก
เดี๋ยวช่องยายน้อยโดนเป็นคลิป คิดคิด คิดชั่น
ก็ออกใหม่ๆให้ฮอด4 เดือนพี่น้องให้ ให้จังไดก็ให้ รับแต่ละ5 นาที
อุ้มก็ไม่ได้
จนนิดหน่อยว่าห่วยมันเป็นโรคหยังน้อนี่วะ ขี้ตกใจง่ายพร้อมจ้ะ กำลังคุยพี่น้อง กำลังหัดเว้ากำลังหัดอ้อแอ
ฮะ ฮะ
ยายกินข้าวก่อนลูก
คิงไหม เอาว่า ต้องคิงไหมเอ่ย ว่ายังคิงไหมเอ่ย ฮะคิงไหมครับ คิงไหม
กระเด็นเข้าตาแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ฟาดตา อมน้ำยาก็บ่หายเฮ็ดจังไดก็บ่หายพี่น้องปากกระถิน จะอมกับสะตอ
อร่อยไหม
โอ้ยมึงเจ้าได้กินแลงกับหยังพี่น้อง <laughs> มาเลยจ้ามากินนำกัน ลืม ขอโทษจ้ะ กำลังคุยพี่น้อง ตัวง่ายห้องง่ายไร ล้นปาก
ลาลาลา ลาลา เคต่อไป เลย ลา ลา
พี่น้องตัดหมดอีหลี กุ้งเกลี้ยงตับเลยจ้ะ
อยู่ที่
หลานน้อยก็อ้อแออ้อแออยู่พี่น้อง มองยายเหรอลูก หืม หืม นี่ไงกินข้าวกับพี่น้องมันนี่ไหม บ่เอาตอนใหญ่หรอกนะมันจะยำบ่ขาด สำนีเนาะ มันยังกินผ้ามันคอแข็ง คอแข็งนะ
กินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลย
เอาตอนเม็ดใหญ่อยู่จ้ะ
มองอะไร มองยาย
มองยายกินเหรอลูก หนูยังกินไม่ได้นะ
มองเลย วัววัว วัว วัว อะไรลูก
โอ้ซื้อบักฮุ้งไม่ได้ดีอะไรพี่น้องมันเนี่ย
มอง
แข็งบักฮุ้งนี่ยังไม่หยาบ
ฮะมองเหรอ ฮะ
แล้วจ้ะ มื้อนี้ยายน้อยกับพาพี่พาน้องมากินตำทะเลเนาะตำทะเลกุ้งลวกหมึกลวกเนาะจ้ะพี่น้อง ลืมเลยจ้ะเดี๋ยวทำไมล่ะเดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะก่อนจากกันไปเนี่ยขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family เด้อจ้า หลานจ้าข่อยมันแนม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ